Vlog วันนี้จะพามาฟาร์มกลางกรุงแสนสิริแบ็คยาร์ไปออกแดดก็มาเตรียมผิวกันก่อนบอกเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยใช้ตั้งแต่สมัยเรียนนี้เลยมาขอป้ายยาน้องๆกันบ้าง
ที่ ก่อน บอก วัน
เขาเป็นเจลว่านหางจระเข้เข้มข้น 99.5% เนื้อเจลคือนุ่มบางเบาซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะผิวเลยจะบอกว่าตัวเนี้ยเรามีติดบ้านไว้ตลอด
แล้ว
เพราะว่าเหมาะกับผิวแพ้ง่ายแบบเรามากช่วยเติมน้ำให้ผิวลดรอยดำรอยสิวและหน้าไม่โทรมด้วย
เขา
และถ้าวันไหนเราไปทำทรีทเมนต์หรือเลเซอร์มาก็จะพอกหน้าด้วยตัวนี้เลยถ้าใช้ก่อนแต่งหน้าก็จะช่วยให้เมคอัพติดทนมากขึ้นด้วย look เสร็จแล้วก็ไปฟาร์มกันเลยอยากมาทำคอนเทนต์มาเดินเล่นแนะนำมาช่วงเย็นนะ
แล้ว finish ใคร
เพราะตอนบ่ายที่นี่คือแดดร้อนมากแสนสิริแบ็คยาร์ดเขามีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยที่นี่ไม่เสียค่าเข้าด้วยนะ
ที่ และ
แต่จะเสียเป็นค่าอาหารสำหรับน้องๆรู้ว่ากรุงเทพก็มีแบบนี้ด้วยบรรยากาศช่วงเย็นดีมาก
พึ่ง มัน
พอกลับมาถึงบ้านสิ่งแรกที่ต้องทำคือมาร์กหน้าเลยจะใช้เป็นเจลอะโลสมูทโตะตัวเดิมนี่แหละเทใส่สำลีชุ่มๆแล้วมาร์กทิ้งไว้สัก
ก็ เท
10-15 นาทีจะช่วยปลอบประโลมผิวหลังออกแดด
เขา
มาร์กเสร็จคือผิวฉ่ำน้ำมากอยากผิวฉ่ำแบบนี้บอกเลยว่าต้องไปลองนะ
ใคร